วันนี้จะมาเสนอขายนะครับ เป็นมิกเซอร์นะครับ งานกลางแจ้งงานในสตูนะครับ เดี๋ยวจะมา test กันด้วยวันนี้ว่า สินค้าเป็นยังไงครับ ตัวนี้ซื้อมาแทบไม่เคยใช้เลย ครับ มันไม่ใช่ <laughs> สำหรับงานของผม คือซื้อมาผิดอ่ะ ก็เลย อยากขายครับใหม่เอี่ยมบอกเลยข้างล่างก็ใหม่ใหม่หมด ใหม่เลยแทบไม่ได้จับไม่ได้ใช้เลยครับ มีกล่องมีอะไรหมดครับ เดี๋ยวมา test กัน เป็นมิกเซอร์ 10 Channel นะครับ ก็สามารถเสียบเป็น XLR ได้นะครับ แล้วก็ลายกลมนะครับตรงนี้ สามารถเสียบได้แล้วก็ต่อเข้าโน้ตบุ๊กเข้าคอมนะครับ ตัวนี้เป็น USB นะครับ ก็เป็นสายตัวนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นรูแบบนี้นะครับ สามารถอัด เข้าเป็น ช่องเป็นช่องได้นะครับ ในคอม ครับ แล้วก็เอฟเฟกต์มีหมดนะครับ ตรงนี้ เอฟเฟกต์มีหมดเลย นี่ครับ Delay Reverb สามารถเล่นได้หลายแบบนะครับ ตัวนี้ ก็เอาไปศึกษาเพิ่มนะครับ ผมก็ ศึกษามาก็ไม่ใช่สายงานของตัวเองนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ต่อเลยอยากขาย ตัวนี้เป็นของ SOUNDCRAFT นะครับ Signature 10 นะครับ ของดีแน่นอนครับ ฟังกันเลย นี่นะครับ เป็น SOUNDCRAFT นะครับ Signature 10 เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลย นี่เดี๋ยวมาดู test นะครับ ตอนนี้เสียบเข้าโปรแกรมแล้วนะครับ เสียบเข้าโปรแกรมแล้วเดี๋ยวจะมา test เสียงนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดไมค์นะครับ อันนี้เป็นไมค์นะครับ มีไมค์ต่อแล้ว ต่อเข้าแล้วนะครับ XLR นะครับ ตัวนี้ไมค์ เดี๋ยวมาเปิด record นะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงครับ เสียง ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้เปิดไมค์แล้วนะครับ เสียงไมค์ก็จะเข้าที่โน้ตบุ๊กเลยนะครับ เห็นไหม โหลดเช็คเช็ค 1 2 3 เสียงน่าจะแตกต่างกันกับเสียงที่พูดปกตินะครับ ถ้าปิดมันก็จะมีเสียงที่เบาลงนะครับ แบบนี้ อันนี้นี่ครับ ผ่านตัว interface ตัวนี้เลย ผ่านตัวมิกเซอร์ ผ่านมิกเซอร์ใหญ่ตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับมิกเซอร์ เราก็เสียบเข้า channel ที่ 1 นะครับ นี่ครับ โหลด test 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 โหลด test 1 2 3 นะครับ เสียงสุดยอดมากครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้คือเป็นสินค้าตัวใหม่เลย ซื้อมาแทบไม่ได้ใช้นะครับ เลยอยากขาย เพราะว่ามันไม่ใช่สายงานของผม ผมแบบอยู่ในสตู ผมใช้ interface ตัวเล็กๆตัวเดียวก็ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เลยอยากปล่อยให้เพื่อนๆนะครับ เอาไปใช้ต่อกัน เสียงคือนุ่มมาก ตอนนี้ใส่ reverb นะครับ โหลด test test ตอนนี้ผมเล่น reverb นะครับ เอฟเฟกต์เยอะมาก นะครับ นี่นะครับ เสียงก็เด้งดูนะครับ ตอนนี้ผมใส่ reverb เป็นเอฟเฟกต์ ลองเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับ test test โหลด test test โหล โหล 1 2 3 test นี่นะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวมาลองอัดดูนะครับ วันนี้จะมาขายตัว เป็นมิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์ 10 Channel 10 Channel สามารถ ไปเล่นงานสดได้สบายมากครับ เสียงอย่างดีนะครับ คือไม่ใช่ของทั่วไปนะครับ คือมาจากนอกเลยตัวนี้ นะครับ เป็น SOUNDCRAFT Signature 10 นะครับ เอาไปเล่นได้หลากหลายครับ งานกลางแจ้งไม่ต้องสืบครับ สนั่นแน่นอนครับ เครื่องไอ้มิกเซอร์ตัวนี้ อยากให้ เอาไป test ครับ ปล่อยราคาเบาๆนะครับ นี่ครับ มาฟังเสียงนะครับที่อัดเมื่อกี้ นี้จะมาขายตัว เป็นมิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์ 10 Channel 10 Channel
นะครับ
สามารถ
เสียงอย่างดีครับ
ไปเล่นงานสดได้สบายมากครับ เสียงอย่างดีนะครับ คือไม่ใช่ของทั่วไปนะครับ
ใกล้ๆหน่อยครับ
คือมาจากนอกเลยตัวนี้ นะครับ เป็น SOUNDCraft Signature 10 นะครับ
ไปกดโฟกัส
เอาไปเล่นได้หลากหลายครับ งานกลางแจ้งไม่ต้องสืบครับ สนั่นแน่นอนครับ เครื่องไอ้มิกเซอร์ตัวนี้ อยากให้ เอาไป test ครับ ปล่อยราคาเบาๆนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้เลยครับตัวนี้ครับ ราคาลงไว้ รายละเอียดอยู่ข้างล่างครับ อ่านได้เลยนะครับ